คุณโบ กันธนัทกิติธีรธรรม บอสใหญ่บริษัทดราก้อน ออแกไนเซอร์กรุ๊ปจำกัด ในฐานะผู้อำนวยการสร้าง ได้จัดพิธีบวงสรวงเปิดกล้องภาพยนตร์เรื่องแรกของบริษัท ENDPRESSO ปณิธานหวานน้อย โดยมีคอนเซปต์ที่ว่าหนังรักของคนที่ไม่อยากมีความรัก เพราะก่อนที่จะประสบผลสำเร็จในชีวิต ต้องรักตัวเอง รักคนรอบข้าง โดยนำเสนอความรักในหลายๆ มุม หลายๆ รูปแบบ และสอดแทรกสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติในประเทศไทย โดยเฉพาะเชียงรายกับราชบุรี ที่เชียงรายนั้นมีร้านกาแฟน่ารักน่ารักชื่อ Stellar Cafe ซึ่งจะกลายเป็นแลนด์มาร์คของเชียงราย พร้อมผลักดันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยด้วย
ค่ะก็ต้องบอกว่างานในวงการบันเทิงนะคะก็ทำมารอบด้านแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวก็คือทำตัวในเรื่องของงานอีเวนต์นะคะงาน organize นะคะก็ทำทั่วประเทศแล้วนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสได้ทำรายการนะคะเป็นรายการเรียลิตี้แล้วก็รายการอาหารค่ะหนังรักก็เป็นอีกความฝันหนึ่งอะนะคะที่อยากจะทำให้ครบ loop ในเรื่องของวงการบันเทิงค่ะค่ะก็อยากจะเหมือนเป็นหนังที่อยากให้บ่งบอกให้ทุกคนน่ะค่ะในยุคปัจจุบันน่ะค่ะที่กำลังสับสนนะคะว่าเรากำลังอยู่ตรงกลางระหว่างความสำเร็จกับความรักเราจะเลือกอะไรนะคะจริงๆแล้วของทั้งสองอย่างเนี่ยค่ะมันต้องมาคู่กันทั้งสองอย่างนะคะในหนังเรื่องเนี้ยค่ะจะบอกในเรื่องของเกี่ยวกับความรักในทุกๆรูปแบบนะคะและอุปสรรคต่างๆที่เราได้เจอในชีวิตจริงที่เรา research จากคนปัจจุบันด้วยนะคะว่าทิศทางในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ความรักต่างๆอะค่ะมันจะมีบททดสอบหลายๆอย่างที่จะสอนอยู่ในหนังเรื่องนี้นะคะดังนั้นหนังเรื่องนี้ค่ะมันจะอบอวลไปด้วยความรักความอบอุ่นนะคะแล้วก็มีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆนะคะและเป็นแนวทางคิดให้กับทุกคนในยุคนี้นะคะว่าเราจะฝ่าฟันอุปสรรคไปยังไงนะคะแล้วก็สำคัญก็ที่สุดคือการรักตัวเองค่ะเราอยากให้ทุกคนรักตัวเองก่อนนะคะเพื่อจะสำเร็จในเรื่องของชีวิตคู่แล้วก็ชีวิตเรื่องของชีวิตความการทำงานด้วยค่ะ ค่ะส่วนตัวนะคะโบมีโอกาสได้ทำงานในส่วนของ Organize นะคะก็สนับสนุนเรื่องของ Soft Power อยู่แล้วนะคะก็จะลงไปสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวค่ะแล้วก็จะเป็นในเรื่องของอัตลักษณ์ต่างๆนะคะของชุมชนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวอาหารต่างๆแล้วก็อัตลักษณ์ที่โดดเด่น งานอาร์ตงานคราฟต์ของแต่ละชุมชนด้วยค่ะ
ครับ แนวคิดในการทำหนังเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
หนูยังไม่ได้อ่านคำถามเลย
คือต้องบอกว่าเราอยากทำอะไรใหม่ๆนะ ซึ่งปกติแล้วคุณพ่อมีความชำนาญทางด้านหนังรักอยู่แล้ว เราก็มองว่าเอ๊ะเราจะเอาคุณพ่อมาทำโปรเจกต์อะไรที่มันมันๆแล้วมันตอบโจทย์กับยุคสมัยนี้ดีอะไรเงี้ยครับ ก็เลยนั่งคิดกับพี่โบจนได้คอนเซปต์นี้ออกมาครับ ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้มันอาจจะเป็นการที่เราใช้ครีเอทีฟของเด็กรุ่นใหม่ใช่ครับ เราเอามุมมองเราเอา research ของคนรุ่นใหม่มา แต่ว่าเราเอามาให้รุ่นเก่าอะทำใช่ครับ ก็คือเอาไอเดียฟุ้งๆของเด็กเนี่ยมาให้รุ่นเก่าช่วยตกผลึกอะไรเงี้ยครับ มันก็จะเกิดความร่วมสมัยในตัวหนังนี้อยู่ด้วยใช่ครับ
คุณพ่อเป็นคนรุ่นใหม่ครับพ่อเป็นคนรุ่นใหม่
ใช่ครับ คือพ่อมีความรุ่นใหม่ส่วนคุณลูกมีความแบบวินเทจอยู่มันก็เลยแบบกลมกลืนกันก็ตีกันพอสมควรครับตีกันพอสมควรบางวันนี่ไม่กล้ามองหน้ากันเลยใช่ครับ
คือบอกว่าอยากจะเป็นเจ้านายคุณพ่อใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่คือต้องบอกว่าเราเห็นคุณพ่อทำงานมาตลอดแล้วเราก็แบบว่าเฮ้ยเราเคยเห็นเขากำกับหนังได้แบบพลิ้วมากเราก็มีความฝันว่าเฮ้ยอยากเห็นวันหนึ่งที่เขา
ครับ แต่ผมเห็นในกองเนี่ยคุณสั่งพ่ออย่างเดียวเลยนะฮะ
โอ้ก็นิดนึงมันลืมตัวใช่ครับลืมตัวไป
เพราะตอนนั้นเขาเป็นนักแสดงไงฮะเล่นได้แค่เล่นบาสอย่างเดียวในหนังสิ่งเล็กๆนะถ้าใครจำได้พี่เคนที่เล่นนักบาสเนี่ยคนนี้แหละ นะฮะแล้วก็พอเขาโตมาเขาก็รู้สึกว่า
ใช่ครับ
อยากทำอีกครั้งหนึ่งได้ร่วมงานกับพ่ออะไรเงี้ยโดยที่เขาเป็นโปรดิวเซอร์ใหญ่ที่สามารถ manage กองได้แล้วก็ทีมงานส่วนใหญ่ใช้เป็นทีมงานของเราต้องยอมรับเด็กรุ่นใหม่เขามองบางมุมไม่เหมือนเรานะบางอย่างที่มันนอกกรอบบ้างหรือว่าในกรอบบ้างนั้นมันมีความสนุกความท้าทายเพราะคนดูรุ่นใหม่เนี้ยฉลาด ดังนั้นคนดูหนังฉลาดขึ้นมีการ ระบบโซเชียลแข็งแรงเพราะฉะนั้นอะไรที่มันควรจะทันสมัยก็จะเป็นทาง generation นี้ที่เป็นคนคิดนะครับก็ทีมงานเราก็จะมีบางส่วนที่แบบเป็นคนที่แบบมืออาชีพทางด้านวงการนี้มาช่วยกันตบและทำงานตามที่มาดามสั่งครับ <laughs> คือจริงๆก็ไม่หลังจากไม่ได้ทำหนังมา5ปีนะครับถ้าสิ่งเล็กๆประมาณ12ปี ทำก็หลังๆมาทำละคร นะครับละครทีวีก็คุยกับลูกชายลูกชายบอกว่ามีโปรเจกต์แบบนี้แต่ว่าอยากจะคิดหาอะไรที่มันแบบเล่าเรื่องของคนสมัยนี้เพราะก็เลยบอกว่า เราชอบทำหนังรักอยู่แล้วแล้วเราพยายามแบ่ง generation ของวัยรักของมนุษย์อยู่ว่าแบ่งตอนสิ่งแฟนฉันก็วัยเด็กใช่ไหมฮะสิ่งเล็กคือวัยม.ปลาย30ก็ไปแล้วโสด on sale อะไรเงี้ยแต่เนี้ยวัยนี้คือวัยที่ใกล้30ช่วงระหว่าง20ถึง30ของคนที่เริ่ม
First Jobber
first jobber
อืม
นะครับผู้หญิงสมัยนี้มองหาความสำเร็จเร็วขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยว่ามีความรักดีไหมแล้วความรักมันสำคัญตรงไหนอุปสรรคที่คุณโบวี่บอกที่สำคัญที่สุดไม่ใช่อุปสรรคข้างหน้านะครับ
ครับ
อุปสรรคในใจของตัวเอง นะครับถ้าคุณผ่านอุปสรรคในใจตัวเองได้คุณก็จะทำอะไรได้
โอ้โหแสดงว่าบอกว่าปณิธานหวานน้อยก็คือผู้หญิงยุคนี้
ครับ ครับ
ไม่ได้แคร์ความรักแล้วเหรอฮะ
<laughs>
เขามองความสำเร็จไว้ก่อนนะ
มีเคล้ามีเคล้าครับมีเคล้า
มัวหลงความรักความสำเร็จไม่มาก็ไม่บังเกิดครับ
ก็จะเป็นอีกหนังอีกเรื่องที่อยากให้แรงบันดาลใจครับอยากให้
ครับ
inspiration กับคนดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆแล้วตั้งแต่ถามว่าเราไม่เคยมาตั้งความคาดหวังว่าทุกอย่างมันต้องดีหรือว่า เป็นที่นิยมแต่เราต้องคุยกันว่าทำให้มันดีที่สุด ก่อนนะครับเพราะตอนทำสิ่งเล็กเราเปิดกล้องเล็กๆมากเลยอ่ะ แล้วสุดท้ายมันก็ยิ่งใหญ่ได้นะครับตอนนี้เรามีโอกาสได้เปิดกล้องที่มันยิ่งใหญ่ขึ้นมาฉะนั้นเราก็ทำด้วยความมาตรฐานเหมือนเดิมความตั้งใจเหมือนเดิมแต่ว่ามีการเอาใจใส่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีเรื่องราวที่ต้องอัปเดตเพิ่มขึ้นฉะนั้นความกดดัน ผมทำละครส่วนใหญ่ก็เป็นละครรักหนังก็เป็นหนังรักเพราะฉะนั้นถามว่ากดดันไหม แค่กดดันว่าทำไม่ถูกใจลูกเท่านั้นเอง
<laughs>
คือจริงๆแล้วตากล้องเราฝีมือดีมากนะครับเดินไปไหนแล้วไม่รู้คือเราเห็นเขาทำงานหนังทำซีรีส์กับลูกชายที่
ครับ
นาคาเดอซาลอนนะครับแล้วก็เห็นภาพเขาแปลกดีแล้วเขาเป็นมือกล้องระดับอินเตอร์ด้วยแล้วพอมาได้มุมมองพอเราแค่เรา blocking เราคุยปุ๊บเขามีงานมา present มีงานมาขายมีมุมภาพที่ดีเราบอกเฮ้ยนี่คืองานมืออาชีพจริงๆที่สมัยเราทำเนี่ยเราไม่มีโทรศัพท์ที่จะมานั่งมีเครื่องมือจดจำ
ครับ
storyboard อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เขามีหมดเพราะฉะนั้นมันก็สนุกขึ้นในการทำงาน
ค่ะก็จริงๆเราต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้อะนะคะทำขึ้นมาก็ด้วยจากปณิธานของตัวเองนะคะด้วยความรักงานหนังนะคะรักในแผ่นฟิล์มนะคะแล้วก็รักในเรื่องของการ วางอิงรายละเอียดต่างๆนะคะเพราะส่วนตัวก็เป็นในส่วนของโปรดิวเซอร์ด้วยนะคะแล้วก็เรื่องนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะได้พี่ป๊อกนะคะจากรายการลองเที่ยวดูนะคะซึ่งมีความชำนาญการในด้านการท่องเที่ยวนะคะมาช่วยวางในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะคะซึ่งรายการเขาก็ on tour กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอยู่แล้วนะคะก็มาช่วยวางเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ไทยนะคะส่วนตัวคาดหวังในหนังเรื่องนี้ก็อยากให้คนทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะคะรักหนังเรื่องนี้นะคะเพราะว่าต้องบอกว่าเราทำด้วยใจรักจริงๆแล้วทุกคนที่มายืนไม่ว่าจะเป็นน้องโน่เองพ่อเพชรเองนะคะเราทำหนังเรื่องนี้ด้วยใจรักแล้วเราก็ดูแลใกล้ชิดในทุกๆจุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบทต่างๆที่เราคัดสรรมาประชุมกันทำกันมาเกือบ2ปีแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวพ่อเพชรเองก็เข้าไปดูทุกจุดในเรื่องของการกำกับนะคะโบเองก็มีในส่วนดูในเรื่องของสถานที่การเลือกนักแสดงสไตลิสต์ต่างๆต้องบอกว่าทุกส่วนนะคะที่เราทำมาเนี่ยเราตั้งใจในทุกจุดเลยนะคะที่จะทำให้หนังเรื่องนี้ออกมาดีดังนั้นสิ่งที่คาดหวังอะค่ะเราก็อยากให้คนไทยรักหนังเรื่องนี้นะคะแล้วคนต่างประเทศก็รักหนังเรื่องนี้ด้วยค่ะและรักน้องๆนักแสดงด้วยนะคะขออนุญาตพูดถึงน้องนางเอกพระเอกนิดนึงนะคะน้องก็น่ารักมากๆแล้วเราก็เชื่อว่าทุกคนจะรักน้องนะคะค่ะทั้งน้องเมเปิลแล้วก็น้องนิวด้วยนะคะค่ะ
<chuckles> ครับ